สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีพัสดุมานะคะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่แกะการ์ดจีซองไปกับอัลบั้มไปนะคะ อันนี้คือมันเป็นของน้องเรานะ เราให้น้องแกะเราก็ถ่ายเพราะว่าเราภูมิใจมากๆที่เราป้ายยาน้องได้ก็คือเราเราทำให้น้องเข้าสู่วงการการ F การ์ดแล้วก็ซื้อของได้เรียบร้อยน้องเราเป็นจีเซนนะคะเป็นแบบเป็นมานานแต่ไม่เคยซื้อของอะแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ซื้อแล้วก็เลยถ่ายเก็บไว้ด้วยโอเคเดี๋ยวมาแกะพัสดุกันก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มของ Seventeen ก่อนเลยนะ
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿.
แกะได้แล้วนะคะ เป็นการ์ดอูจีเช่นเคย เป็น Going seventeen นะคะ
그대 차가 운 몸 을 녹 일 때 나는 초 콜릿
Made it happen เบอร์ Made it happen อันต่อไปก็เป็น เราจำได้อันนี้เป็นของ Seventeen เหมือนกัน อันนี้มาวันนี้นะ
비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달 콤 한 그대 에게
เป็นอูจีนะคะ เป็นอันนี้อืมเอ็นโอหรือเปล่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะพัสดุต่อไปเป็นของร้านนี้เลยนะ คือแจ้งก่อนว่าทุกคนจะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปใช่ไหม เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้อัดต่อจากเมื่อกี้นะคะ เรา
들어갈 때
อ่าเรียกว่าไงคลิปนั้นเราแกะคลิปนั้นเสร็จแล้วอีกสามวันต่อมาก็คือก็มานะคะ แล้วเราจำได้ว่าร้านเนี้ยอ่าชื่อร้านเนี้ยนะคะ เป็นร้านที่เราสั่งอูจีไปเราก็เลยคิดว่าเออเอามารวมกับอันนี้เลย เพราะว่ามันวันนี้มันมีพัสดุมาแค่นิดเดียว
수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을
อันนี้เป็นของนิวญี่ปุ่นนะคะ เออหรือเปล่าหรือของใช่ใช่ใช่นิวญี่ปุ่นหลงมากดมือ เราสั่งเป็นอูจีไปได้ใบนี้นะคะ เราก็เลยเออซื้อมา ก็พยายามเก็บการ์ดอูจีให้ได้เยอะที่สุด อันนี้เวอร์เรียวนะคะ เอ็น โอ เออ
도 아니야.
ก็เท่ากับว่าคลิปนี้นะคะการ์ดอูจีจะมีทั้งการ์ดอูจีทั้งหมดสามใบ
내 달콤한 사랑의
อันนี้เป็น เอ็น โอ เหมือนกันนะคะ แต่คนละเวอร์อันนี้
콜릿이 어울려.
แล้วก็อันนี้เป็น Going seventeen นะคะ ของต่อไปที่เราภูมิใจนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วว่ามันคืออะไร ขอโทษที่เล็บเราน่าเกลียดมากเลยนะ ถ้าเห็นต้นคลิปต้นคลิปก็คือเล็บมันสวยมากใช่ไหมนั่นคือเล็บน้องเราเองเราไม่ทำเล็บมาคือเราก็คือแบบ <laughs> โอเค เราจะมาแกะกัน ทุกคนเห็นคำว่าจูยอนไหมคะ ให้ให้ทายว่าจูยอนวงอะไร <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเราโดนจูยอนตกนะคะ แต่ให้ทายว่าเป็นจูยอนของวงอะไรนะคะ อันนี้ของแถมน่ารักมาก เดี๋ยว ทุกคนน่าจะรู้จากชื่อคลิปเราปะเราตั้งชื่อคลิปแบบอันนั้นอะใช่ค่ะ เราโดน The Boyz ตกนั่นเอง เราจะเป็น The B แล้ว คือตอนนี้เป็น The B ฝึกหัดนะคะ ใครที่เป็น The B แล้วผ่านทางเข้ามาดูก็ฝากตัวด้วยนะ เซมอันนี้เป็นเลนติพี่จูยอนนะคะ ก็คือเราอะยังจำชื่อเวอร์หรือว่าชื่ออัลบั้มอะไรไม่ค่อยได้หรอก แต่เราแบบอยากได้การ์ดพี่จูยอนก็เลยแบบไปตามหาแล้วมีคนมาขายเราก็ซื้อต่อนะ คือเราเพิ่งรู้ว่าการ์ดพี่จูยอนก็ใช่เล่นเลยนะแบบเออราคาก็สูงเลย เราเรา <laughs> เราจะพยายามนะพี่จูยอนจะพยายามเก็บพี่ได้นะ เราได้เลนติมานะคะ จากอันนี้อัลบั้มอัลบั้มล่าสุดใช่อัลบั้มล่าสุด เป็นเลนตินะคะ อันนี้เวอร์อะไรมันมีสามเวอร์ใช่ปะคือมันมีสามเวอร์ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์แรกหรือเปล่าเราจำชื่อเวอร์ไม่ได้นี่ขอโทษนะขอโทษจริงๆอันนี้เป็นพี่จูยอนนะคะ โอ้ checklist น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นการ์ด magazine ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นพี่จูยอนอีกเช่นเคยหล่อมาก โอ้ยเขาแพ็คมาดีมากเลยขอบคุณนะคะ อืม แกะ เออ ใช่ใช่ใช่ magazine อันนี้มาอ่านว่าอะไรอะเดสเดสเดสไม่รู้อะนี่นะคะเป็นพี่จูยอน ใช่ ตอนนี้คือเราโดนพี่จูยอนตกตกจริงๆเลย เราก็จะพยายามเก็บการ์ดนะคะ เราเราแบบเออโดน The Boyz ตกด้วยตอนนี้แล้วก็อันนี้เลยโอ้โห ยังไม่ได้แกะคือออร่าความหล่อแบบกระจายออกมา อืม อันนี้เป็นพี่จูยอนนะคะ คือเราเราขอฝากตัวเป็น The B ด้วยคนนะ คือเราโดนจูยอนตกเต็มๆเลย ตอนนี้คือพยายามจะเก็บการ์ดพี่แกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะไหว ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะที่แบบตรงนี้มันเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะเราอะเพิ่งติดพวกนี้เพิ่มแล้วของมันมาวันนี้พอดีก็เลยแบบกะว่าก็เลยเอาคลิปมารวมกันเลย อันนี้เป็นบั้มล่าสุดนะ เอ็มโอ้ยคือเสียดายมากเอ้ยแอบมีรอย เฮ้ยมันเป็นรอยขาดนี่นาหรือเราไปทำมันเหรอ เฮ้ยแย่แหละ แอบมีรอยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเช็คคลิปก่อนนะว่าเราเป็นคนทำมันหรือเปล่า เราไปเช็คคลิปมาละเรานี่แหละเป็นคนทำเอง <laughs> พี่จูยอนหนูขอโทษ ขอโทษนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะ ขอโทษไว้อะไรพี่จูยอน มันก็คือแฟ้มนั่นเองแฟ้มใส่การ์ดนะคะ อันนี้เรามาใส่พี่แกโดยเฉพาะเลยเพราะว่าของอูจีเราก็จะเราสั่งเหมือนกันนะแต่ยังไม่มา มันเป็นของ pre-order ของอูจีกับ Seventeen อะเราเราเก็บทุกคนเวลาแกะบั้มใช่ไหมถ้าได้การ์ดใครเราก็จะเก็บไว้แล้วก็ไปตามหาอูจีแต่ของ The Boyz เราขอเก็บแค่พี่จูยอนก่อนตอนนี้เพราะตอนนี้คือเมนแค่พี่จูยอนจริงๆยังไม่มีใครยังไม่ได้เมนใครเพิ่มนะแล้วก็แค่พี่จูยอนคนเดียวก็คือแบบจริงแตก นี่นะคะเป็นเป็นเอาแฟ้มใส่การ์ดเล็กนะก็คือเรากะจะมาใส่พี่แกคนเดียวเลยอันนี้เขาแถมไส้แฟ้มมาให้ด้วย นั่นคืออัลบั้ม The Boyz แต่ว่ามันเป็นบั้มเปล่านะคะทุกคนมันเป็นบั้มอ่าบั้มแกะแล้ว แล้วเราที่ซื้อมาเพราะว่าพี่จูยอนนั่นแหละมันเป็นบั้มปกพี่จูยอนนั่นเอง อย่างที่เขาบอก อ่าของ The Boyz นะคะคือเราจะชูยังไงดีทุกคนมันใหญ่มาก เดี๋ยวนะการ์ดอูจีเราหายไปไหนนึงอะ น้องหล่นเหรอ โอเคมาเป็นการ์ดไม่ใช่การ์ดเป็นอัลบั้มแต่เป็นบั้ม ปกจูยอนนะคะเป็นบั้มเปล่านะ แล้ว นี่นะนี่นะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราซื้อมาเพราะจูยอนนั่นแหละเป็นทุกคนเราซื้อมาเพราะว่าพี่จูยอนนั่นแหละอะ โอ้ยหล่อจัง อันนี้ หมุนใช่ไหม ยองฮุน อืมเป็นเอาไว้หมุนเป็น member ใช่ไหมแล้วก็ อืมมันเป็นบั้มเปล่านะคะเขาบอกมันแอบมีตำหนิด้วยนะนี่แต่เราไม่ได้ซีเรียสเลยเราแค่อยากได้ปกปกพี่จูยอน โอ้ my god เอาทุกคนเลย อืมเหมือนกันเลยโอเค เราลองเราลองประกอบแฟ้มแล้วนะแล้วเราลองเอาอูจีมาแบบใส่เข้าไปก็เออไม่ อันนี้สิบมีสิบไส้ไส้หนึ่งมีเฮ้ยเขาแถมมาให้นะคะไส้อันเนี้ยสิบ สิบไส้ก็ลองดูแต่แต่อันนี้เราซื้อมาใส่พี่จูยอนโดยเฉพาะ เออเดี๋ยวเราจะมาใส่พี่จูยอนเออแต่เราแบบโอ้ยร้องไห้อ่ะเราเป็นคนกรีดเองแหละคือเราเพิ่งไปเช็คว่าเราใช้นี่เราพูดแรงมาก แย่มากเราเนี่ยแย่มากโอ้ย ไม่ได้ ก็อันนี้เป็นความผิดเราเองก็ไม่เป็นไร เขารักษาการมาอย่างดีแล้วเรานี่แหละทำพังเองแล้วมาใส่กัน ตอนนี้เรามีการ์ดพี่จูยอนแค่สามใบนะเราสั่งมาแค่สามใบตอนนี้แล้วเราก็ดิวเกาหลีไปแต่ก็ไม่รู้จะได้ของวันไหน นี่นะคะได้มาสามใบ โอเคของวันนี้นะคะก็จะมีเป็นแฟ้ม แล้วก็มีเป็นการ์ดพี่จูยอนสามใบ เลนติ แล้วก็การ์ดในบัมนะคะ แล้วก็อันนี้การ์ด magazine แล้วก็อูจีสามใบนี้ แล้วก็อัลบั้ม The Boyz นะคะ เป็นปกพี่จูยอนอ่านี่ปกพี่จูยอน การ์ดจีซองนะคะนี่เป็นของ เอ็น ซี ที เป็นของน้องเรา แล้วก็อย่างสุดท้าย เป็นอัลบั้ม เอ็น ซี ที สองพันยี่สิบ นะ โอ้หนามาก ของน้องเราเช่นกัน ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย